งานแต่งในชนบทจีน
กับเงินใส่ซอง 200,000 บาท
ไฮไฮพี่น้องจ๋า มาจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ฝ้ายพาทุกคนไปร่วมงานแต่งของคนจีนครั้งแรก สิเป็นจั่งใดเนาะ สิมีการล้มหมูล้มงัวล้มควายคือจั่งบ้านเฮาหรือเปล่า บอกว่าไปร่วมงานแต่งครั้งนี้คือเดินทางไกลแฮงพี่น้องจ๋า 3 ชั่วโมงพุ้นเด้ เนื่องจากว่างานแต่งที่เราไปเนี่ยจัดที่บ้านเจ้าบ่าวซึ่งไกลจากตัวเมืองมากๆ เดินเข้าไปในงานเรารู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยพี่น้องจ๋า เขาไม่ได้เปิดเพลงกันหรอ บอกเลยว่าบรรยากาศเรียบง่าย แต่ว่าเงินใส่ซองคือแบบจุกมาก การใส่ซองของงานที่นี่นะคะ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 100 หยวน ส่วนแฟนของดิฉันนะคะ เพื่อนแต่งงานก็เลยใส่ไป 1,000 หยวน ต้องขอบอกเลยว่าการแต่งงานครั้งหนึ่งของคนจีนนะคะ ทุกคนจ๋า จะบอกว่าเงินซองคือแบบแน่นมาก ฉ่ำมาก งานแต่งจะเป็นการจัดแบบเรียบง่าย ก็จะมีการล้อมวงกินข้าวทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ที่จีนคือหนาวมาก แต่ว่าแอบงงนิดนึงนะพี่น้องจ๋า ที่บ้านเราจัดงานแบบโต๊ะจีน แต่ว่าอยู่นี่เขาจัดงานแบบอีหยังนี่ อีหยังกะซ่างเถาะ กินคือเก่านะคะ ทุกคนจ๋า ดูขั้นตอนนี้ค่ะ คนจีนเรียกว่าเคอฉีจิ๋ว ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะจ๊ะ เป็นพิธีการชนแก้วกับทุกคนทุกโต๊ะ ชนแก้วเสร็จคนที่มาร่วมงานก็จะมาอวยพรให้ และนี่คือของขวัญงานแต่ง โอ้ยแซ่บบักคัก